Five, four, three, two, one.
โรงเรียนบ้านสลักใดได้ดำเนินงานด้านความปลอดภัย เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย พัฒนาระบบบริหารการจัดการด้านความปลอดภัย ภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ โดยแบ่งออกเป็น สาม ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านสลักใดได้กำหนดให้มีนโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำแผน โครงการ และงบประมาณ มีผู้รับผิดชอบชัดเจน คอยสำรวจ ตรวจสอบ ความปลอดภัยในสถานศึกษา ระบบไฟฟ้า อัคคีภัย มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัย จัดการระบบจราจร จัดอบรมอัคคีภัย ฝึกอบรมการหนีไฟ ส่งเสริมกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนในด้านความปลอดภัย สอง ด้านสุขภาพอนามัย แต่งตั้งข้าราชการรับผิดชอบงานอนามัย ดำเนินงานการอบรม รายงานการอบรม เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีห้องพยาบาล ห้องน้ำ สถานที่รับประทานอาหาร จุดบริการน้ำดื่มที่สะอาด ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย มีอุปกรณ์ป้องกันอันตราย เครื่องมือ เครื่องจักร มีมาตรการป้องกันโรคระบาด มาตรการเกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ สุขภาพอย่างเป็นระบบ สาม ด้านสังคม สร้างความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน ระดมทุน เฝ้าระวัง ป้องกัน และเสริมภูมิคุ้มกันยาเสพติด จัดแหล่งเรียนรู้ สื่อ หนังสือ ตำรา และแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียน ดำเนินกิจกรรมด้านความปลอดภัย มีมาตรการดูแลการล่วงละเมิดทางเพศ มีมาตรการในการใช้โทรศัพท์มือถือ จัดการเรียน การสอน เฝ้าระวัง การใช้สื่อสังคมทางออนไลน์ และภัยที่เกิดจากอาชญากรรมไซเบอร์ โรงเรียนบ้านสลักใด มุ่งมั่นตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผน การลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง เป็นระบบ ครอบคลุม อย่างมีประสิทธิภาพ บริหารงานโดย ท่านผอ.ศรียศ คารวะบัญชา และข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านสลักใด ทำให้มั่นใจได้ว่า นักเรียน บุคลากร ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้มาใช้บริการในโรงเรียนบ้านสลักใด จะได้รับประกันในด้านความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีอย่างแน่นอน